ถ้าเชียงโฉมคลอดลูกออกมานะคนนี้นะเป็นผู้หญิงลุงนะกลัว ลุงนะกลัวว่าคำสาปของพ่อขุนเมงรายเนี่ยจะต้องประกาศสิทธิ์อย่างแน่นอนสยม
โอ้ย ก็รู้ว่ามีคำสาปของคนเป็นลายแล้วเราจะไปทำทำไมล่ะ
อ้าวแล้วมันจะไปห้ามได้ยังไงล่ะไอ้ทิศมัน
ทำไม
มันเป็นกฎของธรรมชาติ
ก็รู้ว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติถ้าเกิดเราอดใจไม่อยู่เนี่ยเราก็ใช้ห่วงก็สิ
ไม่ห่วง
เอาห่วงเดียวเอาไม่อยู่กดตาแมวห้าห่วงไปเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกันกับแมวห้าห่วง
ว่า
ก็แมวห้าห่วงนี่มันห้าชั้นนะปลอดภัย
ถ้า ถ้าไม่อยากมีลูกไอ้แมวห้าห่วงก็ใช้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เหรอ แล้วให้ใช้อะไรอ่ะ
เออ มึงก็ใช้หน้ากากอนามัยดิ
ใช้ทำไมวะ
ก็มันป้องกันอ่ะ
เฮ้ยมันคนละอย่างกัน
ถ่ายรูปร่างคงแปลกๆน่าดูอ่ะ
นั่นมันป้องกันโรค
มึงใส่ยังไง
ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันเป็นของคู่กันมันเป็นกฎของธรรมชาติมันห้ามกันยากใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันห้ามไม่ได้คนเรา
มันห้ามไม่ได้หรอก
มันห้ามไม่ได้หรอกมึงต้องการอะไร
พูดอะไรหรือยังเรา
มองหน้าอย่างนี้
ท่านลุง
ครับ
สยมฟังเรื่องพ่อปู่เมงรายแล้ว
เครียด
สยมใจไม่ดีเลยท่านลุงก็ดูเครียดๆด้วย
เครียดสิ
สยมรู้ว่าท่านลุงน่ะเครียดเรื่องพ่อปู่เมงรายที่สาปแช่งเสด็จแม่เชียงโฉมใช่ไหม
จริงๆแล้วไม่ได้เครียดเกี่ยวกับเรื่องปู่เมงลายหรอก
แล้วท่านลุงเครียดเรื่องอะไรเนี่ย
เครียดเรื่องงานงดเนี่ย ที่ไผไล่จดไม่ทันเลยกูเนี่ย
อ้าว
ขยันโทรเนี่ยมึงเชื่อไหมผู้จัดการจะเปลี่ยนเบอร์หนีแล้วเนี่ย
เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนดิวะ
ยิ่งฟังเรื่องเสด็จแม่น่ะสยมก็ยิ่งเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้เสด็จแม่เชียงโฉมน่ะก็ตั้งท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วด้วยท่านลุง
น่าเป็นห่วง
อ่า
แต่ยังไงสยมก็คิดว่ายังไงสยมต้องได้น้องชายแน่ๆเอาแบบนี้ดีกว่าท่านลุง
น่าจะผู้ชายแน่นอน
คิดในแง่ดี
สยมคิดว่า พวกเราเนี่ยลงไปหาเสด็จแม่เชียงโฉมไปดูกันว่าเสด็จแม่เชียงโฉมจะออกน้องมาเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายดีไหมท่านลุง
อ่า
ถ้างั้นก็ดีเดี๋ยวลุงนะรีบไปก่อน
ได้เลยท่านลุง
แล้วสยมรีบตามไปนะลูก
นะ
แล้วเจอกันนะ
อย่าลืมใช้เจลล้างมือนะท่านลุง